สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอ้อม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ปุ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับอ้อมแล้วก็พี่ปุ้ยนะคะ ที่กฤษฎากู๊ดคาร์นะคะ วันนี้เนาะก็ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ
นี่
ที่กำลังมองหารถเอากลับบ้านไปใช้งานหรือว่าขับกลับวงกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใครที่มองหารถยนต์มือสองเนาะคัดสภาพดีๆอ่าอยากได้ราคาจับต้องได้ราคาไม่แพงมาก
ถูกต้อง ค่ะ
กฤษฎากู๊ดคาร์มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ลูกค้าได้เลือกกัน ที่สำคัญนะคะ เปิดทำการทุกวันตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงหกโมงครึ่งเลยหกโมงเย็นทุ่มหนึ่งเนาะ
ใช่แล้วค่ะ อืม
บอกเราได้เลย
บอกเราได้เลยว่าเรายินดีรอคุณลูกค้าแบบว่าเตรียมรถรอคุณลูกค้าเลย
วันนี้นะเราจะมีรถ SUV
เอารถแนวครอบครัวนะคะนิดนึง
อ่ารถแนวครอบครัว SUV กับ พี พี วี อ่าเริ่มกันเลยแล้วกันเนาะ
ก่อนเลยเนาะ Pajero นะคะ Mitsubishi Pajero อะ
ใช่แล้ว
โชว์รูมเราจะชอบเรียกน้องเล่นๆว่าปาเจลาไม่รู้อะไรเหมือนกันก็งงๆกับเขาเหมือนกันแต่ว่าคั่นนี้สวยเลยนะคะ
อ่า นี
สีน้ำตาลนะคะคันนี้
สีน้ำตาลเข้มเนาะเป็น Mitsubishi Pajero Sport นะคะเครื่อง
อ๋อน้ำตาลเข้ม ถูกต้อง
สองจุดห้า จี ที เนาะตัวนี้เครื่อง
ค่ะ
สองจุดห้า ดีเซลนะคะ ถึกทนอย่างเงี้ย แล้วที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยน้องอ้อม
อือฮึ
ก็หนึ่งก็ได้ได้ในเรื่องของราคา
อึกถึกทนนานมาก ใช่แล้วค่ะ
สองได้ในเรื่องของความประหยัดน้ำมัน
อ่ะในส่วนของกระจังหน้าของ Pajero เนาะก็
ดู
นี่ดูเลย
อันนี้ก็อาจจะแอบแต่งมานิดนึง ม
ใช่ค่ะ
ี ขอบไฟตัดกับโครเมียม
ใช่แล้วค่ะ
ไฟหน้าของเขาก็จะเป็นโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอก
มีไฟตัดหมอกมี
แล้วก็ดีที่ฉีดน้ำไฟหน้าตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่คะน้องอ้อม
ชิค่ะ ราคานะคะคันนี้อยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท
เครดิตดี ประวัติดี ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ได้เต็มเนาะ
ค่ะ
ตัวนี้ก็ยังได้ดอกเบี้ยพิเศษอยู่ เริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแม็กเนาะ
ถูกต้อง
แม็กยาง นี่ อันนี้ก็จะเป็นออกจากโรงงานเลย ไฟเลี้ยวบนกระจกมองข้าง สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานเนาะ ในส่วนนี้มือจับเนาะ มือจับของเขาก็จะใส่นี่เลย เบ้ามือจับกันรอยกันอะไร แล้วก็จะเป็นนี่ค่ะ ในส่วนของขอบยางประตูอู่า
ขอบยางประต
ในส่วนเสาตรงกลางก็จะแอบแคปล่าอ่าสวยงาม
ติดสติกล่าแคปล่าไว้นะคะ
มีกันสาดเรียบร้อย
มี
คิ้วกันสาดบันไดข้างเนาะ แล้วก็มีติดแหลกหลังคาทุกอย่าง พร้อมมาก
รถยังไม่ได้เก่ามากนะคะแล้วก็โอ้โหทั้งผ่อนทั้งอะไรอย่างเงี้ยคือเอาง่ายๆว่าสบายคุณลูกค้าเลยเนาะ
ใช่แล้ว ตัวนี้เหมือนที่บอกไปลูกค้าอาจจะแอบแต่งมานิดนึง
อืม
ไฟของเขานี่เลย จะคล้ายๆติดสติกเกอร์ให้มันเป็นสีน้ำตาลให้เข้ากับตัวรถเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นสติกเกอร์นี่เลย มีเซ็นเซอร์ถอย มีกล้องนี่ ดูภายในเขาหน่อย
ถ้าไม่ใช้ก็พับลงได้นะพี่
ใช่แล้วค่ะ อันนี้ก็ดึงได้
พับได้
ดึงไปแล้วก็มันก็จะเก็บพื้นราบเลย ก็ขนของ
เพิ่มพื้นที่วางของอะเอาง่าย่
ใช ตัวนี้ถ้าลูกค้าจัดเต็มก็จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นิดๆใช่ค่ะ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันนิดๆเนาะ
เงินเดือนเริ่มต้นก็สตาร์ตตัวนี้ก็อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น เนาะ อันนี้ก็เป็นเจ้าของได้แล้ว
ใช่แล้วค่ะ
ถ้าเงินเดือนไม่พอกู้ร่วมได้
ใช่แล้ว
รายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาสอบถามรายละเอียด
อือฮึ ใช่แล้ว
เราสองคนได้ พี่อ้อมฝากเบอร์หน่อยค่ะ
เบอร์นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ พื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างขวางมีหลายที่นั่งนะคะ
อือหือ
ลูกค้า
แล้วที่สำคัญแอร์พี่อ้อม
อืม แอร์มาเลยเนี่ยสามแถว
แอร์คือแบบว่าสามแถวเลยสามตอนเลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูภายในกันเนาะนี่
ใช่ พอมาภายในเนาะ ภายในห้องโดยสารนะคะ
โหสะอาดมาก
ถูกภายในเนี่ยค่ะ สีเบจสีสว่าง คือมันทำให้ห้องโดยสารเนี่ยคือกว้างอืม
เบาะของเขาก็จะเป็นเบาะไฟฟ้า
ถูกต้องดูหน้าคอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นคอนโซลดำนะคะ แล้วก็ที่เปิด อ่า มีที่เก็บคงเก็บของ
ให้ดู เหมือนที่บอกไปมันเป็นอ่า พี พี วี เนาะกระบะกึ่ง SUV คอนโซลด้านหน้าของเขาก็เลยจะมองเหมือนรถกระบะเลย
ค่ะพี่ อ่าค่ะ พูดภาษาบ้านๆเลยว่ารถกระบะแต่นั่งได้ประมาณเจ็ดคน
ใช่ค่ะ อ่าช่วงล่างประหยัดน้ำมันเป็นเครื่องดีเซล สองจุดห้า อ่าอีกหน่อย
อือฮึมีทั้งตัวหน้าจอ มีทั้งที่เล่นเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม มีที่เสียบนะคะ
คืออันนี้ก็จะเป็นออปชันเดิมๆจากโรงงานเลย
โอ้โห ใช่แล้วค่ะ
อ่าไม่ว่าจะเป็นนี่ในส่วนของคอนโซลตรงกลางหัวเกียร์หัวเกียร์พวงมาลัยคือให้ดูได้เลย
ค่ะ แทบจะไม่มี
เนาะ
รอยแตกรอยโดนแดดมากเลย
ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้ขับสอง Mitsubishi Pajero เครื่อง
ต้อง ใช่ค่ะ
สองจุดห้า ดีเซลเนาะไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพัน กิโล
ถือว่าใช้น้อย เอาง่ายรถคันนี้ใช้น้อยอยู่
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังเนาะด้านหลัง
ค่ะ อ่า เป็นไงบ้างพี่
อันนี้คือพร้อมใช้งานจริงๆ อันนี้ก็เหมือนที่บอกไป
อ่า
อันนี้อาจจะแต่งมาเพิ่มนี่เลยค่ะ แผงประตูของเขาด้านในก็จะเป็นนี่เลยตัดโครเมียมเนาะ
พี่บอกเดิมๆเลย
อันนี้จะเป็นเบาะเดิมๆจากเจ้าของเดิมเขาเลย มีที่พักแขนฝากไว้ด้วยคันนี้เนาะ
ใช่แล้วพี่
เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะคะ เครื่อง สองจุดห้า จี ที เนาะ ได้ตัวท็อปสุด ได้เครื่องดีเซล และเป็นขับสองด้วย เกียร์ออโต้ <laughs> เกียร์ออโต้ด้วย
วันนี้เราจะลิ้นพันกันนิดนึงนะพี่เนาะ
อ่ะ ลิ้นพันกันนิดนึงตื่นเต้นมากเลย
เออตื่นเต้น
ก็เรียกได้ว่าลูกค้า
รอยยงรอยยับอะไรเลยอ่ะ
ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ผ่าน หรือลูกค้าจะซื้อสดก็
อ่า
รับรถไปวิ่งได้เลย
อืม
ก็ก่อนที่จะจากกันไปขอฝากเบอร์โทรอีกทีนะคะเนาะ
ได้ค่ะ เบอร์นะคะ เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม นะคะ โทรมาหาได้เลยค่ะ ทั้งพี่ปุ้ยแล้วก็ออมนะได้ไหมโทรมาสอบถามก่อนได้เลยค่ะ
โทรมาสอบถามเราก่อน อ่าใช่ค่ะ หรือใครอยากจะสอบถามเส้นทาง อยากจะเข้ามาดูรถ อยากจะมาที่กฤษฎากู๊ดคาร์ก็โทรมาสอบถามเส้นทางเราได้ แล้วก็หรืออยากจะเข้าไปชมรถชมรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับกฤษฎากู๊ดคาร์เนาะของเราก็จะมีช่องทางก็จะเป็น YouTube Channel เนาะ
ใช่แล้วค่ะ
กฤษฎากู๊ดคาร์เลย แล้วก็จะมีเพจ Facebook กฤษฎากู๊ดคาร์แล้วก็จะมีรถมือสองห้านาท
อ่าฮะ อืม รถมือสอง ห้านาท
ี แล้วก็กฤษฎารีวิว
ี ติดตามไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ผิดหวังแน่นอนอ่ะวันนี้ปุ้ยกับน้องอ้อมก็ฝากสองคันนี้ไว้ด้วย
สุด
และเราสองคนก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ